สวัสดีครับ มาแหมแล้วมาแหมแล้ว สบายสปาสบายสบายสไตล์พ่อบ้าน ช่องชื่อช่องใหม่ เปลี่ยนจากฮักดนแก้ว ฮักคนเมืองมานะครับ วันนี้ พอดีประตูร้านขายครัว บ้านนี่ มีปัญหา เวลาเขาเข้ามาเขาเปิดแล้วเขายังแบบปิด ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมา ทำ อัตโนมือประตูระบบอัตโนมือ ไม่ใช่หลวกคนเดียวเหมือนเดิมครับ ไปจำแบบเปิ้นมาจะมาทำ ก็เลยเอามาเผยแพร่ ในช่องนี้ตัวครับ เพื่อ มีประโยชน์ เอาไปใช้กับที่บ้านสำหรับคนรับชมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มีอย่างห้อง ส่วนประกอบที่จะใช้ทำครับ ขวดน้ำครับ ขวดน้ำนี่ แล้วแต่อันน้อยอันใหญ่แล้วแต่น้ำหนักประตู ถ้าประตูน้ำหนักหนัก ก็ใช้ขวดใหญ่หน่อย เพื่อใส่น้ำถ่วงครับ ลอดได้ครับ จำนวนนี่ก็แล้วแต่ ที่เขาจะ เอาสายดึงมันจะไปทางใดก็ เสริมว่ามันแบบพุดง่ายมันกิ้งตามหลอดนะครับ สองแล้วเนาะสาม นี่ เส้นเอ็นมาก่อนน้อง เส้นเอ็นเอาหนาหน่อยเพราะประตูผมนี่ค่อนข้างหนักเพราะมันเป็นขอบเล็กเนาะ แล้วก็น็อตสกรูนี่ เพื่อจะเอาซุกในหลอดได้แล้วเขาก็ เดี๋ยววิธีการ นี่ เขาก็จะ เจาะ ดึงเส้นเอ็นครับแล้วก็เอาหล่อนมาตัวหลอดได้เนาะ หล่อนมาตัวหลอดได้ลงมาลงมาลงมาแล้วก็ใช้น้ำถ่วง ถ้ามัน น้ำมันหนักมันหนักลงไปมันก็ ตั้งแหงลักไหล เขาจะให้มัน ซอบให้มันเบาๆก่อนลดจำนวนน้ำเอาครับ ถ้าแต่ให้มันดึงแหงก่อนน้ำหนักหน่อย ถ้าขวดมันน้อยก็ เอาขวดใหญ่หน่อย ถ้าจะให้มันปิดนุ่มๆพอก็ กะระดับน้ำเอา อันนี้ก็ไปหาเปิ้ลมาเปิ้ลเลี้ยงลูกน้อย ประตูมุ้งลวดอ่อนมันยูแล้วมันแบบมาค่อยปิด ยุงเข้าเปิ้ลก็เลยใช้วิธีนี้ผมก็เลยเฮียนแบบ แต่วันนี้จะเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเอามาหันจะมาดูวิธีการทำงานของมันนะครับ ครับเดี๋ยวรอสักคำครับ เล่นเอาเหือด ออก เหมือนกันเนอะ เรียบร้อยแล้วครับประตูอัตโนมือ เดี๋ยวผมจะเพื่อพอว่า มีวิธีการอย่างไรครับเนาะ เดี๋ยวตัวมาดูนะครับ นี่ครับวิธีการ นี่ พอเอาอัน หลอดได้มาห้อย แล้วก็เอาสายเอ็นเข้าปาดที่หลอดได้นะครับ แล้วก็เจาะตอนนี้มัดสายเอ็นไว้ นี่ พอเปิดประตูไปแล้วอันนี้สายเอ็นลงมาเนาะ ลงมา จะมัด ที่ขวดน้ำไว้นี่ขวดน้ำใส่น้ำ นะฮะ เวลาลูกค้าเข้ามาซื้อจิ้นหมู ก็เปิดประตูบางคนคนเฒ่าแก่เพิ่นลืมเนาะเปิดประตูไปปุ๊บ แล้วพอเตียวไปไอ้ขวดน้ำหนักของน้ำเนี่ยมันจะดึงประตูมาปิดครับนี่ เนี่ยปิดอัตโนมือครับ ถ้าเขาจะฮื้อ มานันปิดป่วยหน่อยก็เติมน้ำเข้าไป ถ้าน้ำแห้งเขาก็เติมน้ำ เขาดูที่ประตูครับ ว่าอันมันจ้ามันบวยอย่างไรอันนี้ ผมมันถ้ามันแห้งแบบนี้มันจะปิดแห้งลงไปเนาะถ้าน้ำหนักแบบนี้นะเปิดเข้าไปปุ๊บ น้ำจะดึงมาปึ๊บแน่ปิดประตูอัตโนมือครับ อันนี้ก็ ใคร เอาไปทำก็ ที่บ้านก็ได้นะครับ เพื่อละอ่อนลูกมีลูกน้อยดะ ละอ่อนมันจะหล่นเปิดประตูไปแล้วมันจัง บปิด ยุงเข้าก็ใช้วิธีนะครับ แต่ก่อนผมลูกผมน้อยก็ใช้วิธีเนี้ยนี่ มืดไปหน่อยเนาะ นี่ครับเนี่ยหลอดได้ เนี่ยผมว่าแล้วแต่ อัน แต่ละตีมันอาจจะเหมือนกันอันนี้ของผมมัน โครงสร้างมันเป็นที่ผมก็เอาไปตามเนี่ยครับดัดแปลงเอานิดๆหน่อยๆเนาะ ไหลเอ็นลงมาแล้วมากับมัดตีขวดน้ำง่ายๆถ้ามันจ้าลงไปก็ต้องเติมน้ำมันหนักหน่อย นะครับประตู เลื่อนข้าง เอากระจอเราก็ดึงไปทางข้าง ห้อยอันนี้เขาง่าย ห้อยอัน ห้อยสายเอ็นมาสายเอ็นก็ดึงประตูที่ปิด ปึ๊บ ละอ่อนเปิดปึ๊บ ไออันนี้มันก็ค่อนข้างได้ใส่น้ำหนักหน่อยเพราะว่าประตูมันหนักเนาะ มันก็ดึงปิดเขาจะเอาเบาจะเอาแห้งอะไรก็ เติมน้ำเข้าไปนะครับ ครับวันนี้ฝากไปครับสวัสดีครับ